No, I always not, not here. I didn't know that those were there. Like we could face.
God, this horrendous. This is so much better than the, than the fives.
ผ้าคลุมไว้ก็คือว่าบ่มีหยังเข้าไปได้จังซี่นะ
อืม
เออมันออกมาก็เลย โซนวิกตอเรียด้วยเห็นบ่เห็นบ่
อืม
เห็นบ่โซนสมัยโบราณก็สิขี่ม้าก็ปุ๊บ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 เห็นบ่
area แบบเก่าเก่าแก่
อืม
วิกตอเรีย
ซ่อมยังบ่เศร้าเห็นบ่
อืม
บ้านเขามันบ่มีปลวกบ่มีแมงมันก็เลยอยู่ได้เนาะจังไดก็งามก็อยู่ได้
อืม แห่งเก่าแห่งแพง
เก่าเหมือนแพงเก่าเหมือน อืม โซนนี้แม่นเบิดวิกตอเรีย จะเลื่อมสา
เขาก็จะออกมาเดินกันอย่างเงี้ย อันนี้สามทุ่มนะจ๊ะทุกคน สามทุ่มยังแกงจะปางอยู่ ดูดูเต็มหมดเลยทุกคน อันนี้เป็นที่ ที่จอดเรือที่จอดเรือหลิงยา เขาจะมานั่งดื่มมานั่งแค่มาดื่มมา drink กันค่ะทุกคน ดูสิ ทางโน้นพูดอะมึงนก พูดนะผู้บ่าวซ้ำหน่อย โอ้ยฝรั่งไม่เคยพอแดด อันนี้สามทุ่มบ้านเขานะคะสามทุ่มประเทศอังกฤษจ้ะทุกคน เขาก็จะออกมาเดินกันอย่างเงี้ย อันนี้สามทุ่มนะจ๊ะทุกคน สามทุ่มยังแกงจะปางอยู่ ดูดูเต็มหมดเลยทุกคน อันนี้เป็นที่ ที่จอดเรือที่จอดเรือหลิงยา เขาจะมานั่งดื่มมานั่งแค่มาดื่มมา drink กันค่ะทุกคน ดูสิ ทางโน้นพูดอะมึงนก พูดนะผู้บ่าวซ้ำหน่อย โอ้ยฝรั่งไม่เคยพอแดด อันนี้สามทุ่มบ้านเขานะคะสามทุ่มประเทศอังกฤษจ้ะทุกคน